ก็กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะสมขนคนหน้าหมีแล้วมาอยู่กับเกม หมูสีทองหรือว่าหมูทองนั่นเองนะ เรางบมาที่สามสี่พันกว่าบาทนะ หมดคือหมด กำอันนี้คือเรื่องไงอันนี้กำไรมาเล่นด้วยซ้ำผมว่าถอนที่ เออเอ้ยเงินทุนนี่หว่าเออเรื่องเงินทุนมาเล่นส่วนกำไรก็ถอนไปแล้วนะ เรามาดูกัน ขอแค่ เออเรียก scatter ใช่ไหมวะ ฟรีสปิน อะเออนั่นแหละ คุ้มๆอ่ะเข้าถูกที่ถูกเวลาเงี้ยสวยๆเลยอ่ะผมบอกเลยนะ ดีอย่างหนึ่งแม่งค้างชอบชอบอย่างเงี้ยโอ้โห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  กูจะรั่วนะคุณผู้ชมนะกูจะรั่ว ไป let's go ขออีกทีได้ไหมอ่ะสี่สิบบาทเองเหรอ ไปคูณอีกได้ไหม เฮ้ยไม่มาคิววะไปสวยงาม โอ้ยเนาะ มา โอ้โหคุณผู้ชม เปิงจัดอะดูดิ เฮ้ยผมว่าน่าจะขาดทุนนะเนี่ยเกมนี้นะฮะ เออสวยงาม อ่ะเอ้ยจะกำลังจะดีใจเลยปะโท เนี่ย มันต้องภาวนาช่องแรกอะช่องแรกกับช่องสองให้แม่งเหมือนกัน เป๊ะๆช่องต่อไปไม่ต้องเหมือนก็ได้แต่วายมัน คุ้มครองตั้งแต่ช่องสามไปอ่ะเนี่ยดีมากเลยนะผมบอกเลย วายมาตั้งแต่ช่องสามไปอ่ะ ยังไงก็ได้ชัวร์นะคุณผู้ชม โอ้โห เฮ้ยจะหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีอีกขออีกเถอะ จะหมดแล้ว โอ้โห อดแอดเลยว่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราอดแอดเลยว่ะ เย้ เหลือพันกว่าบาทแล้วนะ โอ้ผมจะร้องไห้เลยคุณผู้ชมอะไรวะเนี่ยฮะ อะไรอะฮะ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ เอาไงต่อดิ เข้าฟรีเถอะเพื่อนเอ้ยเข้าฟรีเถอะเหลือหลักร้อยแล้ว โอ้ยเหลือหลักร้อยแล้วเพื่อน กูขอ กูขอล่ะอืมอืม ขอให้มึงเจริญไอสัตว์ นี่นะ เอ้ยหมดเป็นหมดช่างมัน โอ้ ย กลัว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 เลย อะไรวะคุณผู้ชม เออ โอ้โหคุยนี่ มึงไม่มาช่องห้าช่องหกวะ ไม่ค่อยจะดีใจเลยนะคุณผู้ชมนะ โดนหนักจัดผมบอกเลยหนักจัดเกมเนี้ยหนักจัด งบมาสามสี่พันเนี่ยได้ได้กลับไปเท่าไหร่มันลุ้นดิ เออสวยงามเชอรี่โอ้เจอรี่คุยเจอรี่สวยงาม มันขาดไม่กี่ช่องเองนะโอ้ย โอ้ยไปเชอรี่โอ้ย โอ้ยสวยงาม ไปฮะแช็ค เพชรอะขอเพชรได้ไหมอะคุณเจ็ดแล้วอะ สวย โอ้ โอ้ เออสวยโอ้โห เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำไรแล้วอะไรเนี่ยเอาทุนมาเล่นแต่ได้กำไรอีกทีนึง โอ้ยจะเป็นบ้าคุณผู้ชมแม่ อืม ติดใจเหลือเกิน เฮ้ย ก็วันนี้ผมสมหุ่นคนหน้าหมีก็กราบลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยนะครับผม